สิบ่ไปไสอยู่ศรีวิไลนำกันนี่ล่ะ มาช่วยกันสร้างพัฒนา ช่วยกันรักษาพี่น้องหมู่เฮา
เครือข่ายสุขภาพอำเภอศรีวิไลยินดีต้อนรับอาจารย์นายแพทย์สุรพงษ์ลักษวุฒิรองนายแพทย์สาธารณสุขจังหวัดบึงกาฬพร้อมคณะด้วยความยินดียิ่ง อำเภอศรีวิไลมีพื้นที่ สามร้อยยี่สิบเจ็ดจุดเก้า ตารางกิโลเมตร ประกอบด้วย ห้า ตำบล ห้าสิบเอ็ด หมู่บ้าน มีประชากร สามหมื่นแปดพันสามร้อยสี่สิบหก คน โดยมีสัดส่วนประชากรผู้สูงอายุร้อยละ สิบหกจุดสองสี่ มีอัตราตายมากกว่าอัตราการเกิด เครือข่ายสุขภาพอำเภอศรีวิไลประกอบด้วยหน่วยบริการปฐมภูมิ หก แห่ง บริหารจัดการเครือข่ายโดยนายแพทย์กฤษณพงษ์ชุมพล ประธานครับ นายศักดินันท์ดวงตา สาธารณสุขอำเภอศรีวิไลเป็นรองประธาน สาเหตุการตาย ห้า อันดับแรก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โรคเบาหวาน โรคมะเร็ง โรคหัวใจ ไตวายเรื้อรัง ปอดติดเชื้อตามลำดับ ห้า อันดับโรคผู้ป่วยนอก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับหนึ่ง ดี เอ็ม Type ทู Hypertension Common Cold Dyspepsia และ Thyrotoxicosis ตามลำดับ ห้า อันดับโรคผู้ป่วยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า อันดับหนึ่ง Gastroenteritis and Colitis Acute Nasopharyngitis Acute Bronchitis ซี เค ดี Concussion และ Congestive Heart Failure ตามลำดับ ข้อมูลให้บริการปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวนการให้บริการผู้ป่วยนอก ผู้ป่วยใน รวมถึง Sum Adjust อาร์ ดับเบิลยู มีแนวโน้มลดลง โดยมีอัตราครองเตียง เจ็ดสิบสามจุดแปดสี่เปอร์เซ็นต์ แต่ ซี เอ็ม ไอ ยังได้ ศูนย์จุดหกศูนย์ ตามเกณฑ์ ข้อมูลอัตรากำลัง โรงพยาบาลศรีวิไลมีบุคลากรทั้งหมด หนึ่งร้อยหกสิบเก้า คน โดยมีสัดส่วนข้าราชการร้อยละ สี่สิบสองจุดเก้าสี่ ยังมีวิชาชีพที่ยังไม่เต็มตามกรอบ เอฟ ที อี คือแพทย์ เทคนิคการแพทย์ และนักวิชาการสาธารณสุข ในส่วนรพสต.มีบุคลากรทั้งหมด สี่สิบห้า คน วิชาชีพยังไม่เต็มตามกรอบ เอฟ ที อี คือ พยาบาลและนักวิชาการสาธารณสุข สถานการณ์การเงินการคลังโรงพยาบาลศรีวิไล ณ เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้ ร้อยหกสิบหก Current Ratio อยู่ที่ สี่จุดสามสาม Quick Ratio อยู่ที่ สี่จุดศูนย์เก้า Cash อยู่ที่ สามจุดสามสาม มีทุนหมุนเวียนอยู่ที่ หกสิบห้า ล้านกว่าบาท อีบิด้า อยู่ที่ เจ็ด ล้านกว่าบาท หนี้สินหมุนเวียนอยู่ที่ เจ็ด ล้านกว่าบาท เงินบำรุงหลังหักหนี้สินอยู่ที่ สี่สิบห้า ล้านกว่าบาท ค่า Risk Scoring อยู่ที่ศูนย์ สถานะเงินบำรุงรพสต รวมทั้งได้รับเงินสนับสนุนจาก เอช ไอ ซี ไอ แห่งที่มีเงินเหลือมากที่สุดคือรพสตชุมภูพร นาสแบง และนาสิงห์ตามลำดับ ผลการดำเนินงานตามประเด็นมุ่งเน้นบึงกาฬ ห้าห้าห้า อำเภอศรีวิไล มีการขับเคลื่อนการดำเนินงานหมู่บ้าน ห้าดี มาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ Good Choice ทางเลือกที่ดี มีการประสานงานภาคีเครือข่ายผู้เกี่ยวข้อง และมีกระบวนการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง โดยจัดทำฐานข้อมูลร้านชำในหมู่บ้าน ให้มีความรู้ผลิตภัณฑ์สุขภาพ แก่ร้านชำในหมู่บ้านทั้ง ห้า ตำบล มีร้านชำ Good Choice ในหมู่บ้านกลุ่มเป้าหมาย ครบทุกตำบล Good Teeth ส่งเสริมการดูแลสุขภาพช่องปากทุกกลุ่มวัย ตรวจสุขภาพช่องปากผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ผลงานร้อยละ สี่สิบ ฝึกทักษะการแปรงฟันแก่ผู้ป่วยและผู้ดูแล บริการรักษาทันตกรรม เช่น ถอนฟันให้แก่ผู้ป่วยติดบ้านติดเตียง ที่บ้านร้อยละ เก้าจุดเก้า Good Nutrition โภชนาการดี กลุ่มแม่และเด็ก มีการให้สุขศึกษา อัลตราซาวด์ ประเมินน้ำหนักตามเกณฑ์ พบนักโภชนากร ติดตามการรับประทานยาเสริมธาตุเหล็ก ติดตามโภชนาการหญิงตั้งครรภ์ตาม บี เอ็ม ไอ ติดตามหญิงตั้งครรภ์ฝากครรภ์ครบ แปด ครั้งคุณภาพ แนะนำหญิงตั้งครรภ์ประเมินวันลบเคิร์ฟได้ ผลการดำเนินงาน ร้อยละภาวะโลหิตจางในหญิงตั้งครรภ์ที่มาฝากครรภ์ครั้งแรก ผลงานร้อยละ หนึ่งจุดห้าเก้า ร้อยละภาวะโลหิตจางในหญิงตั้งครรภ์ที่มาฝากครรภ์อายุครรภ์ สามสิบสองถึงสามสิบสี่ สัปดาห์ ร้อยละ สิบเอ็ดจุดหนึ่งหนึ่ง อัตราทารกแรกเกิดน้ำหนักน้อยกว่า สองพันห้าร้อย กรัม ร้อยละ สามจุดแปดห้า การดำเนินงานวัยเด็ก ศูนย์ถึงห้า ปี สูงดีสมส่วน มีการฝึกปฏิบัติผู้ปกครอง อสม ประเมินภาวะโภชนาการ คืนข้อมูลรายหมู่บ้าน โภชนากรให้ความรู้อาหารตามวัย ผลการดำเนินงาน ร้อยละ หกสิบจุ สองสี่ วัยเรียน หกถึงสิบสี่ ปี สูงดีสมส่วน มีการประเมินภาวะโภชนาการในโรงเรียน ตรวจสุขภาพนักเรียน จัดทำโครงการอบรมให้ความรู้ในเด็กวัยเรียนที่มีภาวะเริ่มอ้วนและอ้วน ซึ่งอยู่ในระยะติดตามผล การดำเนินงานวัยทำงาน มีการคัดกรองกลุ่มเสี่ยงโรคเบาหวาน และความดันโลหิตสูง เป็นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยงและกลุ่มสงสัยป่วย โดยกลุ่มดีมีการตรวจคัดกรองปีละหนึ่งครั้ง ส่งเสริมสุขภาพด้วย สามอ สองส หนึ่ง ฟ กลุ่มเสี่ยงมีกิจกรรมปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สามอ สองส ครอบคลุมทั้งเจ้าหน้าที่และประชาชน มีคลินิก ดีแพค มีการติดตามตรวจซ้ำ หก เดือน กลุ่มสงสัยป่วย มีการปรับเปลี่ยนพฤติกรรม สามอ สองส หนึ่ง ฟ ให้ความรู้รายบุคคล รายกลุ่ม คลินิก ดีแพค ตรวจซ้ำ หนึ่ง เดือน ผลการดำเนินงานประชากรวัยทำงาน อายุ สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปี มีดัชนีมวลกายปกติ มีแนวโน้มที่ดีขึ้นอยู่ที่ร้อยละ ห้าสิบสามจุดสี่แปด Good Health กายใจดี ส่งเสริมกิจกรรมเล่นเปลี่ยนโลกในเด็กปฐมวัย ส่งเสริมกิจกรรมกระโดดโลดเต้นในวัยเรียน กิจกรรม To be number one ในวัยรุ่น ดำเนินกิจกรรมก้าวท้าใจ สิบ ล้านครอบครัวไทยออกกำลังกายเพื่อสุขภาพ ในกลุ่มวัยทำงาน ส่งเสริมความสุข ห้า มิติ ในชมรมผู้สูงอายุ และคัดกรองภาวะซึมเศร้าในชุมชน Good Environment มีการจัดทำฐานข้อมูลร้านอาหารประเภทที่หนึ่ง ออกตรวจร้านอาหาร พร้อมให้คำแนะนำทุกตำบล ผลการดำเนินงานร้อยละสถานประกอบการ ที่จำหน่ายอาหารผ่านเกณฑ์ Clean Food Good Taste ร้อยละ หกสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม การเข้าถึงสื่อ plus อำเภอมีบุคคลต้นแบบด้านการสื่อสาร มีช่องทางการเข้าถึงสื่อ โดยเฉพาะตำบลนาแสง มีการ เอ็ม โอ ยู กับสวทบึงกาฬ ในการทำนาแสงเดอะซีรีส์ การสร้างสื่อในรูปแบบของหนังสั้น เพื่อสื่อสารด้านสาธารณสุข เพื่อให้ประชาชนเข้าถึงและเข้าใจง่าย
อาหารที่มีรสเค็มจัดส่วนใหญ่มาจากการเติมน้ำปลาเกลือผงชูรสใส่ลงไปหลายๆเสี่ยงต่อโรคไต
นำเสนอทาง Facebook YouTube TikTok การดำเนินงานการแพทย์แผนไทย มีการให้บริการรักษาด้วยแพทย์แผนไทยและแพทย์ทางเลือก ในผู้ป่วยนอกที่มารับบริการในระดับปฐมภูมิ ผลงานร้อยละ ยี่สิบเอ็ด มีการเปิด ที ทู ซี Shop เพื่อการเข้าถึงผลิตภัณฑ์สุขภาพ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ใน ที ทู ซี Shop มูลค่า หนึ่ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า บาท และมีการสั่งจ่ายยาสมุนไพรในภาพรวมของอำเภอ ผลงานร้อยละ สิบจุดสามเก้า ส่วนการดูแลผู้ป่วยระยะกลาง ระยะประคับประคอง ด้วยการแพทย์แผนไทยยังไม่มีการใช้ผลิตภัณฑ์กัญชา มีโครงการด้านการแพทย์แผนไทย ออกหน่วยให้การบริบาลมารดาหลังคลอดในชุมชน มีการดำเนินงานสนับสนุนหน่วยบริการปฐมภูมิ ให้มีการจัดการบริการขั้นพื้นฐาน การดำเนินงานระบบสุขภาพปฐมภูมิ อำเภอศรีวิไลขึ้นทะเบียนหน่วยบริการปฐมภูมิและเครือข่ายหน่วยบริการปฐมภูมิแล้วจำนวน สาม แห่ง และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก จะขึ้นทะเบียนอีกหนึ่งแห่งคือ พี ซี ยู ศรีวิไลก็จะครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมีแพทย์ผ่านการอบรมเบสิกคอร์ส สาม คน หมอประจำตัว สาม คน มีความครอบคลุมการขึ้นทะเบียนดูแลประชาชนร้อยละ หนึ่งร้อย การดำเนินงานคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ มีการแต่งตั้งคำสั่งคณะกรรมการและคัดเลือกประเด็นปัญหา เพื่อร่วมกันแก้ไขในภาพรวมของอำเภอ ประเด็นการดูแลผู้ป่วยจิตเวชจากการใช้ยาเสพติดและอุบัติเหตุจราจร การพัฒนาระบบบริการโรคไม่ติดต่อ มีการให้บริการคัดกรองโรคเบาหวานและความดันโลหิตสูงในชุมชน ประเมินความเสี่ยง โอกาสเสี่ยงในคลินิก ให้บริการระบบการแพทย์ทางไกลและส่งยาที่บ้าน ผลลัพธ์ตามตัวชี้วัดด้านการยืนยันวินิจฉัยกลุ่มป่วย เบาหวานความดันโลหิตสูง ภาพรวมยังไม่ผ่านเกณฑ์ รวมถึงการควบคุมระดับน้ำตาล และระดับค่าความดันยังไม่ผ่านเกณฑ์ การดำเนินงานการเฝ้าระวังและป้องกันอุบัติเหตุ ผลการเฝ้าระวังอุบัติเหตุจราจรปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เสียชีวิตแล้ว เจ็ด ราย เป็นเพศชาย หก ราย คิดเป็น สิบแปดจุดสองห้า ต่อแสนประชากร โดยมีสัดส่วนวัยรุ่น สิบถึงสิบเก้า ปี ร้อยละ สี่สิบสองจุดแปดห้า ได้นำเสนอเข้าเป็นประเด็นขับเคลื่อนในคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต ระดับอำเภอ เพื่อร่วมกันแก้ไขปัญหา การพัฒนาระบบบริหารจัดการป้องกันและชะลอไตเสื่อม มีการคัดกรองทุกรอบ ให้ความรู้ในคลินิกโดยโภชนากร และการใช้ยากลุ่มเอนเซดติดตามเยี่ยมกลุ่มเสี่ยงและกลุ่มฟอกไตในชุมชน ผลการดำเนินงาน ร้อยละของผู้ป่วยเบาหวาน ความดันโลหิตสูง ที่ได้รับการค้นหาและคัดกรองโรคไตเรื้อรัง ร้อยละ เจ็ดสิบเจ็ดจุ จุดศูนย์แปด ร้อยละของผู้ป่วย ซี เค ดี ที่มีอัตราการลดลงของ อี จี เอฟ อาร์ น้อยกว่า ห้า ร้อยละ ห้าสิบสามจุดหนึ่งหนึ่ง ร้อยละของผู้ป่วยเบาหวานและความดันโลหิตสูงที่เป็น ซี เค ดี stage สามถึงสี่ ชะลอการลดลงของ อี จี เอฟ อาร์ ได้ตามเป้าหมาย ร้อยละ ห้าสิบสองจุดแปดสอง ระบบ Smart Refer Refer ทั้งหมด สองร้อยหกสิบสอง คน ลงข้อมูลได้ทั้งหมด หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ การพัฒนาตามนโยบาย อี เอ็ม เอส ในส่วนของโรงพยาบาลศรีวิไลแผนการลงทุนปรับปรุงจำแนกตามนโยบาย หก ด้าน Smart โอ พี ดี ห้า รายการ Smart อี อาร์ หนึ่ง รายการ โซลาร์เซลล์ หนึ่ง รายการ ปรับปรุงภูมิทัศน์ สาม รายการ ปรับปรุงระบบบำบัดน้ำเสีย หนึ่ง รายการ ปรับปรุงที่พักอาศัย หนึ่ง รายการ รวมเป็นเงิน ยี่สิบเจ็ดล้านหนึ่งแสนห้าหมื่น บาท คะแนนประเมินตามนโยบาย อี เอ็ม เอส ไตรมาสที่สอง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คะแนนด้าน The Must ได้คะแนน ยี่สิบสาม จากคะแนนเต็ม ยี่สิบหก ด้าน The Best ได้คะแนน ยี่สิบสาม จากคะแนนเต็ม ยี่สิบแปด คะแนน ส่วนสำนักงานสาธารณสุขอำเภอศรีวิไลและรพสตในสังกัดกำลังดำเนินการอย่างเร่งด่วนทุกแห่ง การดำเนินงานองค์กรสร้างสุขเครือข่ายสุขภาพอำเภอศรีวิไลมีกิจกรรมและโครงการที่เอื้อต่อการมีสุขภาพจิตสุขภาพกายที่ดีของเจ้าหน้าที่ เช่น คลินิกดีแพคสำหรับเจ้าหน้าที่ที่มีค่า บี เอ็ม ไอ เกิน โดยมีเทรนเนอร์ประจำตัวทุกคน เพื่อควบคุมกำกับ และมีการมอบรางวัลเป็นเงินสดเมื่อถึงระยะกำหนดติดตาม กิจกรรมละลายพฤติกรรม สร้างสัมพันธภาพในหน่วยงาน กิจกรรมกีฬาภายใน และมีแผนงานโครงการ โอ ดี นอกสถานที่ประมาณปลายเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก องค์กร Paperless บี เอ็ม เอส ฮอส เอ็กซ์ พี เอ็กซ์ อี มีระบบสั่งการรักษาผ่านโปรแกรม ฮอส เอ็กซ์ พี ไม่พิมพ์ โอ พี ดี Card เก็บเอกสารด้วยระบบสแกน บี เค เอ็น สารบาน ระบบเกษียณหนังสือออนไลน์ ทั้งภายนอกและภายในองค์กร ไอ พี ดี Paperless ระบบสั่งการรักษาผู้ป่วยใน ผ่านระบบคอมพิวเตอร์ Back Office ระบบเบิกของออนไลน์ ระบบลา จองห้อง ขอรถ ไฟล์แชร์ ลดการปริ้นด้วยการแชร์ไฟล์ระหว่างหน่วยงาน ทำแบบสอบถามอิเล็กทรอนิกส์ ผลงานการให้บริการระบบการแพทย์ทางไกล Telemedicine ได้ดำเนินการในกลุ่มคนไข้โรคเรื้อรัง ส่วนคนไข้ทั่วไปอยู่ในช่วงกำลังประชาสัมพันธ์ ปัญหาจากการดำเนินงานระบบหมอพร้อมไม่เสถียร ทำให้ต้องใช้ระบบแอปพลิเคชัน ไลน์ ร่วมไปด้วย รวมถึงมีข้อจำกัดด้านสมาร์ทโฟนในกลุ่มผู้สูงอายุ ผลงานการบริการ เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ถึงเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้า ร้อยหกสิบหก จำนวน สี่ร้อยเจ็ดสิบสี่ ครั้ง การเงินการคลังด้านสุขภาพ ผลการประเมินศูนย์จัดเก็บรายได้คุณภาพไตรมาสหนึ่ง คะแนนอยู่ในระดับดี ร้อยละ แปดสิบแปด ผลงานการดำเนินงานตามนโยบาย มีการคัดกรองผู้สูงอายุผ่านสมาร์ทอสม ผลงานร้อยละ เก้าสิบหกจุดหนึ่ง มีการจัดตั้งคลินิกผู้สูงอายุ โดยผ่านเกณฑ์ประเมินตนเองทั้ง สี่ ด้าน มีการลงทะเบียนหมอพร้อม ผลงานณวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เจ้าหน้าที่ลงทะเบียน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ประชาชนลงทะเบียนแล้ว สิบสี่จุดสี่เก้าเปอร์เซ็นต์ ความภาคภูมิใจปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า To be Number One Idol อำเภอศรีวิไลได้รองชนะเลิศอันดับสองระดับประเทศ และปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก To be Number One Idol อำเภอศรีวิไลผ่านเข้ารอบแข่งขันในระดับประเทศจำนวนหนึ่งคนคือ นายคเชนทรลามคำ จากโรงเรียนศรีวิไลวิทยา เพราะเรานั้นคือเราเก็บเกี่ยวเอาประสบการณ์ ชาวบ้านคือชาวบ้านที่ต้องการพลังใจ จะช่วยกันยกระดับสุขภาพอนามัย พวกเราเครือข่ายสุขภาพอำเภอศรีวิไล ล้อมรวมใจให้ชุมชน
ช่วยกันยกระดับสุขภาพอนามัย สาสุขศรีวิไล ล้อมรวมใจให้ชุมชน สาสุขศรีวิไล หัวใจคือชุมชน